กรุงเทพมหานคร ท่านจำเริญสิริพงติการขึ้นบนเวทีค่ะ แล้วขอเรียนเชิญ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมกลุ่มเขตกรุงเทพใต้ นางรุมินาสุวรรณพงศ์นะคะ กล่าวรายงานวัตถุ
กราบเรียนท่านผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการเขตคลองเตย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ และหรือบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม หรือบางรัก ปทุมวัน พระโขนง ยานาวา วัฒนา สวนหลวง สาทรและคลองเตย อีกทั้งปีนี้เป็นปีแรกที่สำนักงานเขตและสภาวัฒนได้แก่ ประเภทบุคคลทั่วไป สาม รางวัล และประเภทเยาวชน สาม รางวัล
เชื้ออรวรรณ นางสมบัติกาญจนาขมานา
สุด ที่วันนี้ได้มีโอกาสประกาศคุณแม่ดีเด่น ทั้ง เก้าสิบสี่ ท่าน เพื่อกระผมขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกๆท่าน ได้รักษาคุณงามความดีและดำรงตน
ขออนุญาตจัดสถานที่
ที่ได้รับรางวัลวันนี้ครับ
ก็ดีใจอ่ะนะปลื้มใจที่ ได้เป็นที่จริงแล้วก็เป็นแม่ ตลอดมานะแต่ตอนนี้มีเติมดีเด่นไปด้วยก็เลยปลื้มใจ
โอเคครับ
วิ่งมาที่หลวงตามมา ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ